สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Tati Tarot นักอ่านไพ่ที่ไม่อ่านไพ่เอาใจคนดู แต่เราจะเปิดไพ่เอาใจคนดูเป็นว่าอยากรู้เรื่องอะไรหัวข้ออะไรทิ้งไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้คลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตพลังงานคุณกับเขากับความรักของเราที่ไม่ชัดเจน วันนี้นะคะ จะอวดไพ่ใหม่นิดนึงอย่างที่รู้กันว่าเราไปซื้อไพ่มา30สำรับเมื่อ2 เดือนที่แล้ว <laughs> แล้วด้วยความที่มันเยอะมันก็ยังใช้ไม่หมดอันนี้ก็วันนี้เราก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะค่อยๆทยอยไป30สำรับมันเยอะมากขอบอกอัดคลิป30คลิปแบบไม่ซ้ำเลยว่างั้น <laughs> นะคะเผื่อจะไปซื้อตามเนาะสวยมากจำราคาไม่ได้แล้วประมาณ 800-900 ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็คลิปนี้นะคะ จะไม่เป็นคลิปที่ระบุราศีเอาเป็นว่าเป็นพลังงานรวมที่เขาเรียกว่า collective นะคะไม่ใช่ random นะ random มาเรียกกับพลังงานไม่ได้ต้องเป็น collective นะคะ ดังนั้นเลยถ้าสถานการณ์มันตรงกับคุณคุณก็เอาไปปรับใช้แต่ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเลยนะคะดังนั้นเลยดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกราศีเอาเป็นว่าตรงก็ไปปรับไม่ตรงก็ปล่อยผ่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าชอบการอ่านสไตล์เรานะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ดูโฆษณาให้จนจบเป็นค่าอาหารมิลานน้องแมวอ้วนของเรานะคะ ขอบคุณจริงๆเลยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่าพลังงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะเรามาอัปเดตพลังงานกันต่อเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะ พลังงานของเขาและของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้เวลานี้แดดมันก็จะส่องมาปะทะใบหน้าปะทะโต๊ะทำงานเราพอดี แต่เป็นแสงสีทองนะคะถือว่าเป็นโชคลาภแล้วกันเนาะ คิดในทางที่ดีจะได้ไม่รำคาญเขา อ่ะใบแรกนะคะ Four of Cups Reverse นะคะ อ้าวเดี๋ยวนะ Reverse ถูกต้องแล้วThree of Pentacles Upright เรื่องน่าตื่นเต้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สาวๆหนุ่มๆที่ดูกันทั้งหลาย Five of Pentacles Upright คนคนนี้อยากมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นในชีวิตแต่ ก็ขาดความมั่นใจFour of Wands Upright อะไรเนี่ย Queen of Pentacles Reverse นะคะ เหมือนคุณบอย <laughs> คิดถึงคุณบอยไหม เหมือนคุณบอยจะกลับมาแล้ว ประมาณมันนั้น Ten of Swords Reverse ค่ะ คุณบอยผู้ขาดแคลนเรื่องเงินทอง หาความมั่นคงไม่ได้ Nine of Pentacles Upright แต่เราจะบอกว่ามันเหมือนพลังงานใหม่ๆมากกว่าคุณบอยนะ เอาจริงๆ Page of Wands Upright มันอารมณ์ไม่ใช่แบบว่าเป็นความรักที่ ไม่ชัดเจน แต่มันเหมือนจะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตที่คุณตื่นเต้นซะมากกว่า The High Priestess นะคะ แอบตื่นเต้นเลยว่ามันคืออะไร The Moon Reverse ว้าว อ่ะ มาดูพลังงานของคุณบ้างดีกว่า Nine of Cups Upright ดีจ้า อารมณ์ดี แล้วก็ Temperance ใช่ไหม Temperance Reverse นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles Upright ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ คุณสร้าง balance ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างดีเลย แต่มันมาติดอยู่ตรงที่ว่าพอคุณสร้าง balance ให้ตัวเองปุ๊บ คู่กรณีของคุณขาดความ balance อย่างแรงมากหาความสมดุลไม่ได้เลยตอนนี้ คุณออกแนวประมาณว่าโอเค ถ้าเธอไม่ยอมเยียวยารักษาตัวเอง ไม่ยอมปรับเปลี่ยนตัวเอง ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ฉันก็คงจะไม่มีเวลาไปพัฒนาเธอ เพราะเท่าที่เป็นอยู่ดูแล้ว คุณมีความพึงพอใจในความเป็นตัวเองมากในตอนนี้นะคะ ย้ำว่าณตอนนี้ อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มลงตัวมากขึ้นในชีวิต หรือถ้ายังไม่ลงตัวหลังจากดูคลิปนี้ ถ้าเป็นดวงคุณนะ จะมีความลงตัวมากขึ้นแล้วทำให้คุณอยู่ในจุดที่ว่า ชีวิตใครก็ชีวิตมันไปดูแลกันเอาเอง <laughs> ประมาณนี้ เพราะฉันก็อยากจะไปดูแลชีวิตฉันเองเช่นกันนะคะอ่ะมากลับมาที่พลังงานของเขานะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้เลย คนคนนี้ค่อนข้าง หาความสมดุลไม่เจอ ในขณะที่ตัวคุณเองคุณเจอความสมดุลและทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเริ่มลงตัวเป็นที่เป็นทาง แต่พอมาเป็นของเขาปุ๊บ มันกลายเป็นว่าตัวเขาเองนะคะ หาความลงตัวอะไรไม่ได้เลยในจุดนี้และที่สำคัญเลย อยากหาอะไรสนุกสนานในชีวิตทำแต่เงินไม่มี ปัญหาหลักๆเลยคือเงิน เพราะเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนคนนี้จะสังสรรค์มากไปนะคะ คลิปไม่รู้จะออกช่วงไหนของเดือน เดี๋ยวเราไปแอบดูวันที่ก่อนเนาะ เพราะว่าเราจะมีการวางสเกจ u ไว้หมดเลย วันที่1เดือน2ก็แสดงว่าปีใหม่ที่ผ่านมาคุณบอยใช้จ่ายเยอะในเรื่องสังสรรค์ เพราะฉะนั้นเลยตอนนี้คุณบอยเอาพูดตรงๆเลยนะคะ แลดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณอยากจะมาหาคุณอยากจะชวนคุณไปทำนู่นนี่ หรือถ้าอยู่ไกลกันก็อยากจะมีเวลาให้คุณในการพูดคุยกันเยอะๆ แต่บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมาน่าจะสังสรรค์หนักไปหน่อยแล้วตังค์ไม่มี พอตังค์ไม่มีก็พาคุณไปเที่ยวไม่ได้ พอตังค์ไม่มีก็ต้องไปทำงานเยอะๆ ก็หาเวลาคุยกับคุณไม่ได้ แต่เราจะบอกว่าเขามองว่าตัวคุณเองเป็นเหมือนบ้าน เหมือนที่พักพิงทางจิตใจของเขานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคุณอยู่ใกล้ๆ มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะ มีความอบอุ่นแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรวะ ภาษาง่ายๆเลยคือสบายใจว่างั้นได้คุยแล้วสบายใจ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคุยกันอยู่ไหม เพราะเท่าที่ดูก็เหมือนจะยังคุยกันอยู่ อาจจะคุยน้อยคุยมากแล้วแต่สถานการณ์นะคะ แต่เท่าที่ดูก็คือยังมีการติดต่อกันอยู่ หรือถ้าไม่ได้คุยกันแบบว่าโดยตรง ก็อาจจะมีที่โพสต์นู่นโพสต์นี่สื่อถึงกันโดยเฉพาะทางเขา หรือถ้าเขาไม่โพสต์อะไรเลย ก็เป็นไปได้มากว่าเขาก็ยังแอบสอดส่องคุณอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะคะ เราคิดว่าปัญหาเดียวในตอนนี้ที่คนคนนี้มี อันนี้พลังงานจะแตกต่างจากอาทิตย์ที่แล้วกับที่ก่อนนู้นเนาะ อาจจะเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าดูแตกต่างไปในจุดตรงที่ว่า วันนี้จะมีเรื่องความมั่นคงในชีวิตเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมากเป็นพิเศษ ดังนั้นเลยคนคนนี้ภาระเยอะอาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิต อาจจะเป็นหนี้กระจุ๋มกระจิ๋มอะไรเล็กน้อยตามแต่สถานการณ์เนาะ เท่าที่ดูคือตอนนี้ขาดแคลนเรื่องเงินทองจริงๆ และถ้าในบางกรณีถ้าความมั่นคงทางการเงินดีแล้ว นั่นหมายความว่าคนคนนี้อารมณ์ไม่คงที่ในช่วงนี้เหมือนมูดสวิงแบบเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ เขาอยากจะมีการสื่อสารกับคุณในรูปแบบที่จีบกันมากขึ้น จีบกันมากขึ้น ออกแนวยังไม่ต้องจริงจังเยอะ เบาๆไปก่อน เพราะว่าตังค์ยังไม่มี หรือถ้าตังค์มีแล้วความมั่นคงทางอารมณ์ไม่มี อารมณ์เหมือนมันก็ไม่เชิงผีเข้าผีออกนะคะ แต่มันเหมือนมูดสวิง มันเหมือนแป๊บนึงเครียดละ แป๊บนึงมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย อ๋อแล้วก็สิ่งที่มันเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำงานเยอะเกินไปจนไม่มีเวลา ส่วนตัวได้มานั่งทำอะไรส่วนตัว แต่เราค่อนข้างเทไปในทิศทางที่ว่าสังสรรค์เยอะแล้วเงินหมดมากกว่า เพราะเท่าที่ดูแล้วปัญหาอื่นๆไม่มีเลย พลังงานในวันนี้ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะ ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นอย่างที่เราบอกและอีกอย่างหนึ่งคือมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่า พลังงานของคุณในตอนนี้คือคุณมีความสุขกับตัวคุณเองละ คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็น แล้วตัวคุณเองคุณก็เริ่มสร้าง balance สร้างความสมดุลให้อารมณ์และความคิดแล้วก็ความรู้สึกมากขึ้น ทีนี้อย่างที่บอกมันมีพลังงานแทรกเข้ามา เหมือนจะเป็นพลังงานใหม่ๆ ให้ระวัง <laughs> ให้ระมัดระวังว่า คุณกำลังจะดึงดูดใครสักคนหนึ่งที่เป็นคุณบอย2เข้ามา บอย1อยู่ตรงนี้นะคะ บอย2ก็กำลังจะเข้ามา เพราะอะไร เราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบดึงดูดผู้ชายพังๆเข้ามาในชีวิต บางคนนะมีชื่อเสียงมีเงินทองมีทุกอย่างแล้วแต่พังเพราะอะไรรู้ไหม เหมือนเด็กไม่โต <laughs> เพราะฉะนั้นเลยสิ่งที่คุณกำลังจะดึงดูดคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาพังพินาศมาแต่พังบางอย่างคือไม่โต นึกออกไหม ในที่นี้เหมือนกันอาจจะมีเงินแต่ หาความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ ในบางกรณีเป็นผู้ใหญ่แต่หาเงินไม่ได้ เงินไม่มี ดังนั้นเลยอย่างที่บอกคือให้ระมัดระวังมากๆว่า พลังงานชีวิตของคุณตอนนี้ค่อนข้างดี และพอดีปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าตัวคุณเองอ่ะจะเป็นคุณหมอ รักษาใครสักคนหนึ่งที่พังมาแล้วเข้ามาในชีวิตเพื่อให้คุณมาซ่อมแซมนึกออกไหมเอ่ย อย่างที่เราเกริ่นไปคือเราจะเป็นคนที่ชอบดึงดูดผู้ชายพังๆเข้ามา แล้วก็มาซ่อมแซมเขา พอซ่อมเสร็จแล้วบางทีเขาก็เบื่อเราบางทีเราก็เบื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากกันไป เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณคือพลังงานที่ค่อนข้าง healing เป็นรักษาเยียวยาคนอื่นได้ดี เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพศเดียวกันด้วยก็ได้นะคะ ไม่ได้เข้ามาในรูปแบบที่เป็นชู้สาวแค่โรแมนติกอาจจะเป็น platonic อะไรประมาณนี้ด้วย เช่นกัน อาจจะเป็นในรูปแบบเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เป็นพลังงานใหม่นะ ไม่ใช่เป็นพลังงานเก่าแล้วคือใหม่เลยจริงๆ โอ้เดี๋ยวนะ <laughs> แขกขออนุญาตแอบดูพลังงานใหม่ด้วยเนาะว่าเขาเข้ามามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาไหมแล้วเราเดี๋ยวค่อยมาดูของคุณบอยต่อว่ามีอะไรเพิ่มเติมมานะคะ โอ้คุณเอ๋ยพังแบบพินาศมาเลยอันเนี้ยทรูมามาเลยคือแบบว่า <laughs> ไม่ให้มันแม่นได้ไหมอ่ะไม่อยากให้เข้ามาเอาจริงๆมาพร้อมกับความพังอ่ะพังแต่ไม่รู้พังรูปแบบไหนบ้างนะ พลังงานใหม่ๆเนี่ยใหม่จริงๆด้วยพังเรื่องฐานะ ความมั่นคงไม่มีไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางอารมณ์อย่างเดียวนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะสามารถเป็นความมั่นคงได้ พลังงานใหม่จริงๆคนเก่าก็ยังไม่โอเคคนใหม่เข้ามาก็จะเป็นผีบ้าอีกอ่ะขออีกใบหนึ่งก็พอ The Fool ค่ะใหม่จริงๆแล้วจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วทำอะไรรีบร้อนแล้วก็พินาศไปหมดเช่นกันเพราะฉะนั้นเลยนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยณที่นี้ขอให้ทุกคนปกป้องพลังงานที่ดีๆตัวเองไว้อย่าให้ใครเข้ามาทำอะไรเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูของคุณบอยบ้างดีกว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาจะได้เปิดไพ่ข้อความ โอ้ ของคุณบอยก็ยังไม่จบกับคุณนะคะ The World The World <laughs> ยังค่ะ ยังเป็น unfinished business อยู่ก็คือธุระต่างๆที่เคยสร้างสมกันมา ยังไม่จบและถ้าไม่ได้คุยกัน คนที่ห่างหายไปกำลังจะกลับมา ว้าว ขอให้เป็นพลังงาน เอ๊ะ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจนะว่าพลังงานใหม่ๆที่เราพูดถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆ คนใดคนหนึ่งในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ที่กำลังจะหวนกลับเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดูดีๆเนาะว่าจะยังไงต่อ justice ค่ะ จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยพังพินาศให้มันดีขึ้น แต่ก่อนที่มันจะดี มันจะทำให้คุณพังพินาศเช่นกันเพราะเครียด พอดูแล้วเหมือนประมาณว่าคุณจะต้องแบบมานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะ กลับมามีอะไรหรือเปล่า กลับมาจะอย่างนั้นอย่างนี้ไหม เป็นทุกคนค่ะ เวลาที่เราห่างหายจากใครไปนานๆ แล้วอยู่ดีๆส่งข้อความมาเราจะต้องถามตัวเองแล้ว อุ๊ยลุ้นมันพิมพ์อะไรวะเนี่ย กำลังพิมพ์อะไรมาตื่นเต้นจังเลย เช่นถามว่าเป็นไงบ้างคะ ปูเป้สบายดีไหม คำถามต่อมา มีเงินให้ยืมสัก 20,000 ไหม นี่คือหงายหลังตกโต๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะอย่างที่ไพ่ขึ้นมาว่าคนคนนี้ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ทั้งคู่กรณีปัจจุบันแล้วก็พลังงานใหม่ๆ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมาแบบใหม่ เพราะฉะนั้นเลยไม่ว่าจะเก่าจะใหม่จะอะไรก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณกำลังจะดึงดูดใครสักคนหนึ่งที่ มีความขาดแคลนในชีวิตเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะฉะนั้นพยายามปกป้องพลังงานตัวเองให้ดีนะคะ แต่ดีอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไร มันบังเอิญไพ่มันขึ้นมาว่าพลังงานคุณอ่ะ คุณก็ขึ้นมาแล้วตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาเจอตรงนี้ว่า ชีวิตใครก็ชีวิตมันค่ะ ซ่อมแซมชีวิตเราเอง ฉันก็ซ่อมชีวิตฉัน เธอก็ซ่อมชีวิตเธอ เพราะฉะนั้นถามว่าเราเป็นห่วงตรงนี้มากไหมไม่ เพราะเราเห็นแล้วล่ะว่าตัวคุณเองคุณเห็นคุณค่าของตัวเองมากพอที่จะปกป้องตัวเองให้พ้นจากคนประเภทนี้นะคะ โอ้ เหนือความคาดหมายเลย <laughs> แต่ดีนะที่ไพ่ออกมาเตือนก่อนจะได้รู้ทันว่ามาพร้อมกับความทุกข์ ดังนั้นอาจจะมาดีแรกๆ อุ้ยคุยดีหวานแหววดีใจจังเลยเขากลับมา แต่เอาไปเอามา มีตังค์ให้ยืมสัก 5,000 ไหม โอ้ไม่ไหวนะอย่างเงี้ยใช่ไหม อาจจะดีก่อนไง คนเรามักจะเป็นแบบนี้เราเจอบ่อย หายไปเป็นปีเป็นชาติ ทั้งรู้จักเป็นเพื่อนเป็นฝูงทั้งอะไร กลับมาคุยไปคุยมาแป๊บหนึ่งพอเริ่มคุยดีด้วย เนี่ยตอนนี้ไม่มีข้าวกิน <laughs> โอ๊ย สุดท้ายจบที่เรื่องตังค์ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ เดือนที่แล้วเราก็เพิ่งเสียไปหลักหมื่นเลย มา <laughs> ดูข้อความสิว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคนคู่กรณีนะปัจจุบันของคุณนะคะ ไพ่ก็10ใบเหมือนเดิม คู่กรณีของคุณอ่ะ โอ้เขาบอกเขาไม่มีทางดีพอสำหรับคุณหรอกตบกระบาลปุ๊บ ก็ไปทำให้มันดีขึ้นมันจะไปยากอะไรเล่าแค่พัฒนาตัวเอง กลัวที่จะโชว์คุณนะคะ ว่าเขาก็เป็นคนที่มีความรู้สึกเช่นกันอ่อนไหวง่าย ว่างั้น <laughs> เหนื่อยคนประเภทนี้นะ อ่ะคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่ได้ใกล้ชิดเขามากที่สุดและได้รู้จักเขาเยอะสุดได้รู้ถึงความเป็นบอยของเขาอะว่าเขาถอดเกงในเป็นเลข8ใช่ไหมคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าเขาถอดเกงในเป็นเลข8แต่คุณรู้ <laughs> อ่ะเขาจริงจังเรื่องของคุณนะคะจริงจังมากเรื่องคุณและเขา ใบสุดท้ายเขาไม่ใช่ใบสุดท้ายใบที่5เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน โอ้อ่ะ เขายังรับรู้พลังงานของคุณอยู่นะคะถึงแม้จะอยู่ไกลกันหรือบางทีไม่ได้คุยกัน เอ้า แล้วก็เคมีบางทีมันก็ขาดขาดหายหายไปความสนใจมันลดลงมันอยู่ไกลด้วยไหมอ่ะไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่า เนาะอ่ะแล้วก็พร้อมที่จะคอมมิชเมนต์กับคุณนะคะ คุณพร้อมไหม เอาไปซ่อมก่อนนะอย่าลืมของพัง <laughs> อ่ะเขาบอกเขาเป็นไอ้บ้าไอ้งี่เง่าคนหนึ่งถูกต้องนะครับ เข้าใจนี่รู้จักตัวเองน่ารักนะ <laughs> อ่ะ เขาบอกว่าบางทีเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขารู้จักตัวตนคุณจริงๆหรือเปล่า เราคิดว่าเขาต้องไปถามตัวเองมากกว่านะว่าเขารู้จักตัวตนของเขาจริงๆหรือเปล่าเพราะดูเขาสับสนชีวิตมากเลยคนคนนี้ เพราะฉะนั้นเลยนะคะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่กลับเข้ามาให้ระมัดระวังมากๆว่ากลับมาแล้วจะมาเป็นภาระชีวิตของคุณ เพราะดูแล้วมาก็จะไม่ได้มาสร้างความสุขสนานให้ชีวิตสักเท่าไหร่ มาออกแนวรบกวนแล้วทำให้คุณปวดหัวปวดประสาทซะมากกว่าเห็นแล้วก็โอ๊ยเหนื่อยจังเลยไม่รู้คาใจขออีกสัก3ใบดีไหมอะ เราบอกแล้วว่าเราอ่านไพ่ไม่เอาใจแต่เราเปิดไพ่เอาใจเพราะเรารู้สึกว่าถ้ามันคาใจอ่ะเราจะมาจบคลิปกันดื้อๆแบบนี้ไม่ได้ ดูซิมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาให้ต้องระวังไหม จะได้รู้ทันเหตุการณ์ก่อนเนาะจะได้วางแผนถูก อ่ะใบแรกโอ้ Two of Pentacles เขาจะมาทำให้คุณปั่นป่วนหัวใจนะคะเซนส์เราถูกต้องเลยว่ามาแล้วมาสร้างความวุ่นวายให้มากกว่าความสุข Five of Swords ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันด้วยหรือคนคนนี้จะมาโกหกคุณไอ้ทะเลาะเราไม่ค่อยกลัวนะเรากลัวโกหกเพราะอะไรรู้ไหมมันกลับมาแก้แค้น เพราะฉะนั้นเลยถ้าคุณเคยไปเทใครมา หรือทำให้ใครรู้สึกว่าคุณปฏิเสธเขาคนคนนี้จะกลับมาแก้แค้นคุณนะคะให้ระวังหัวข้อนี้น่ากลัวจังเลยคนเก่าจะกลับมาแก้แค้นจะมาเอาคืนว่างั้น อ่ะ แล้วก็ Hierophant โอเคให้ระวังไว้เลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นคนเก่าๆวุ่นวายในชีวิตของคุณอยู่แล้วคนคนนี้กลับเข้ามาจะทำให้คุณรู้สึกตายใจว่าเขาจะเป็นเพื่อนแท้หรือเป็นคู่รัก ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ แต่ไม่จริงนะคะ เขาแค่จะกลับมาเอาคืนเท่านั้นเอง อันนี้ในกรณีนี้อาจจะเป็นไปได้มากว่าคนเก่าที่คุณไม่คุยแล้ว เพราะคุณขี้เกียจตามด้วยความที่เล่นตัว ทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนิสัยเสียต้องอยากให้คนอื่นตามมาตลอด พอคุณไม่ตามกลับมาทำให้คุณตามใหม่เพื่อที่จะมาล้างแค้นแก้แค้น ดังนั้นให้ระวังให้ดีนะคะว่า แค่จะกลับมาเอาคืนคุณเท่านั้นเอง โอ้ ดีนะที่เปิดซ้ำเราจะต้องเขียนหัวข้อเตือนคุณไว้ก่อนเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณตกเป็นเหยื่อของคนนิสัยไม่น่ารักเนาะแย่มากไม่เอาไม่เอาไม่ดี มาสิมาหาแม่นี่ลูกเดี๋ยวแม่จัดเองคนแบบนี้ <laughs> มาดูซิว่าไพ่ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับคุณบอยบ้างแหมหัวข้อนี้ตื่นเต้นจังเลยเกิดมาไม่เคยทำหัวข้อแนวนี้ รู้สึกว่ามันเหมือนหนังแบบหนังบู๊อะนึกออกปะ <laughs> ใช่ไหมอ่ะ โอ้ยใช่เลยค่ะ เขาบอกให้เอาคนเก่าทิ้งไป แต่นี่แหละ เราว่าคนเก่าแล้วก็คู่กับกรณีปัจจุบันก็ยังอยู่นี่อะเขาบอกทิ้งมันไปค่ะ toxic เป็นพิษกับชีวิตมากๆทำไมเราอินจังเลยก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะเขาบอกให้รักตัวเองเยอะๆนะคะ คุณขาจำคลิปของ Tati Tarot คลิปนี้ไว้ให้ดี คนเก่าๆกลับเข้ามาเพื่อที่จะมาเอาคืน เพราะฉะนั้นเลยไพ่แนะนำว่ารักตัวเองเยอะๆอย่าไปรักมัน รักตัวเองจำไว้ ห้ามไปรักคนอื่น รักตัวเองก่อนเลย แล้วก็ส่วนไอ้ตาบอยน่ะอาจจะเป็นตัวจริงได้ อันนี้มันแยกเป็นสองคนนะ อันนี้ตาบอยเมื่อกี้อีกคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นของตาบอยนี่คือดูไปดูไปก่อน บอยจอมซกมกอะดูไปก่อน ส่วนคนที่เป็นคนเก่าแล้วจะกลับมาใหม่ ให้ระวังมากๆ หรือมีความเป็นไปได้อย่างหนึ่งถ้าไม่มีคนเก่าๆจะกลับมาเลย ไม่มีแฟนเก่าเลย ถ้าคุณเชื่อเรื่องอดีตชาติ อาจจะเป็นคนจากอดีตชาติกลับมาเพื่อเอาคืนคุณก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น รักตัวเองเยอะๆเนาะอย่าไปเชื่อคำเขาเพราะ ถ้าเขามาบอกว่าอยาก commitment กับคุณนะคะ อยากมีความสัมพันธ์ชัดเจน อย่าไปเชื่อนะคะ อย่าไปเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งไปมี 18 บวกกับเขานะสาวๆ อย่าลัดขั้นตอนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอ้ย จบละคลิปนี้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวอินเกินไป เดี๋ยวอย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยเนาะแล้วก็รักกันชอบกัน อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย